สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับส่วนตัวนะครับคิดว่าตำแหน่งของข้าราชการและนักการเมืองเนี่ยไม่ควรมีเอาไว้เพื่อค้ำประกันใคร
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ที่ต้องคำพิพากษาแม้นะครับการต้องคำพิพากษานั้นยังไม่สิ้นสุดครับเพื่อนๆเพราะอะไรนะครับมันทำให้เกิดกระบวนการการคอร์รัปชันครับเพื่อนๆนี่บอกตรงๆประเทศของเราเนี่ยนักการเมืองออกกฎหมายเนี่ยได้ประโยชน์กันแค่คนสองกลุ่มเองนะครับประชาชนไม่มีตำแหน่งต้องใช้เงินค้ำประกันส่วนนักการเมืองกับข้าราชการนี่สบายเลยนะครับใช้ตำแหน่งค้ำประกันกันได้ทั้งทั้งที่ใครบางคนเนี่ยอาจจะมีพฤติกรรมระยำตำบอนนะครับและอาจจะถูกพิสูจน์ทราบได้ว่ามีมูลหลักฐานนะครับอย่างชัดเจนครับเพื่อนเพราะพอนักการเมืองหรือข้าราชการนะครับ ไปค้ำประกันกันได้ก็ไม่มีใครกลัวความผิดในการคอร์รัปชันไงครับเพื่อนๆบอกตรงๆอาสามาเป็นนักการเมืองอาสาเข้ามาทำงานราชการ มันต้องบริสุทธิ์ใจมันต้องดีจริงใช่หรือไม่ทำไมต้องมีตำแหน่งนะครับเอาไว้ค้ำช่วยเหลือพวกพ้องกันเองไอ้ตำแหน่งค้ำเนี่ยค้ำเฉพาะคนธรรมดาสามัญไม่ได้หรอครับส่วนข้าราชการและนักการเมืองเนี่ยไม่ควรค้ำกันเองซึ่งกันและกันได้เพราะอะไรครับไอ้พวกนี้ก็สร้างความระยำตำบอนชิบหายให้กับบ้านกับเมืองไงครับทำผิดก็ไม่กลัวนะครับพอค้ำประกันออกมาสุดท้ายบางคนหนีไปอยู่เมืองนอกเมืองนาครับเพื่อนตายเลยบันเทิงกันเลยมึงคราวนี้กลายเป็นว่าบางคนเนี่ยเอาตำแหน่งเนี่ยไปรับจ้างค้ำประกันรับใช้คนระยำตำบอนหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อีกแหละครับเพื่อนๆจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันไม่ควรมีพฤติกรรมแบบนี้เพราะอะไรล่ะครับการอาสามาทำงานเนี่ย มันต้องดีจริงนะเพื่อนมันต้องเก่งจริงครับเพื่อนๆไม่ใช่อะไรอะไรก็ไม่เก่งสักอย่างเลยนะครับบริหารบ้านเมืองชิบหายไปป่วงหมดคอร์รัปชันมันทั่วบ้านทั่วเมืองตั้งแต่แรงงานต่างด้าวไปจนถึงอิฐทรายหินปูนนั่นแหละเพื่อน <laughs> งามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับอะไรที่ข้าราชการหรือนักการเมืองอนุมัตินะครับให้ซื้อเข้ามาเนี่ยแพงทุกอย่างหูฉี่เลยครับเพื่อนแม่งตั้งงบกลางยังไงไม่รู้นะครับสูงลิบลิ่วเลยพอถามไปก็โอ๊ยต่ำกว่างบกลางมันจะไม่ต่ำได้ยังไงมึงตั้งซะสูงชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเขาซื้อถูกกว่ามึงตั้งเกินครึ่ง <laughs> โอ้โหไอ้งามไส้ที่น่าตกใจคืออะไรครับไม่ถูกดำเนินคดีด้วยคือประเทศชาตินี่มีภาษีไว้ผ่านเหรอครับประเทศไทยนี่เป็นประเทศกำลังพัฒนาประชาชนยากจนอดอยากมึงสร้างถนนมามึงก็ไม่สามารถคุยกันได้ไอ้นี่เทพื้นเสร็จนะครับเพื่อนปูกระเบื้องเสร็จไอ้นั่นมาเจาะแล้วอะไรวะ <laughs> ประเทศกูแล้วเมื่อไหร่จะเจริญครับเมื่อไหร่ต่างจังหวัดมันจะเจริญบ้างเมื่อไหร่หัวเมืองใหญ่ๆมันจะพัฒนาบ้างเมื่อไหร่ต่างจังหวัดหัวเมืองกลางหัวเมืองใหญ่ มันจะมีทางเท้าดีๆบ้างมันจะมีถนนที่ดีๆบ้างแหละครับถ้าหากยังปล่อยให้เป็นแบบนี้ตายเลยนะครับ ถ้านักการเมืองมันดีจริงข้าราชการมันไม่กล้าคอร์รัปชันหรอกครับเพื่อนปัญหาทั้งหมดก็คือนักการเมืองไปออกข้อบทกฎหมายต่างๆให้ได้เปรียบใช้กันเองส่วนประชาชนแม่งรีดไถอย่างเดียวออกแต่กฎหมายกดขี่กดทับค่าปรับโคตรแพงครับเพื่อนๆและไอ้ค่าปรับเหล่านั้นนี่ไม่ได้เข้าประเทศทั้งหมดไม่ได้เข้าหลวงทั้งหมดนะครับ มีหักเปอร์เซ็นต์ให้คนที่จับด้วย <laughs> ตายเลยงามไส้ ที่ชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเขาไปชี้เป้าให้จับต่างด้าวเถื่อนเนี่ยทำไมไม่ให้ค่าปรับแบ่งเขาล่ะครับเพื่อนๆหรือไม่ออกกฎหมายออกนโยบายเชิญชวนคนไทยปราบปรามต่างด้าวเถื่อนล่ะครับเพื่อนๆไปออกแต่กฎหมายกับนโยบายขนต่างด้าวเข้าประเทศจนแก้ปัญหาไม่ได้แล้วก็มานั่งแหกปากโวยวายว่าเนี่ยใครพบเห็น ให้แจ้งนะครับเพื่อนๆตายเลยแล้วกูจะไปแจ้งได้ยังไงกูไม่มีหน้าที่เข้าไปตรวจสอบกูก็รู้ว่ามันทำผิดจะไปขอดูบัตรอะไรมันไม่ให้มันหัวหมอครับเพื่อนๆไอ้งามไส้เจ้าหน้าที่ของรัฐแม่ดันมีเวลาทำงานนะครับเข้างานเป็นเวลาครับเพื่อนต่างด้าวสบายเลยไม่รู้รู้ได้ยังไงหรือว่าอาจจะมีใครไปบอกครับว่าเข้างานเท่านี้โมงเนี่ยมึงก็หายหัวไปก่อนพอกูออกจากงานแล้วมึงก็โผล่มาขายของนะครับเพื่อนหรือนะครับถ้ากูเนี่ยหรือมีคนชี้เป้าเนี่ยมึงวิ่งหนีไปก่อนทิ้งของไว้ก็แทนที่จะออกข้อบทกฎหมายยึดทรัพย์กรณีทำผิดแย่งอาชีพคนไทยมันจะได้เข็ดหลาบไม่ต้องเข้ามาทำพวกคุณพี่มึงมึงก็แหมเหมือนจงใจเจตนานะครับจะปล่อยให้มีการคอร์รัปชันเพราะอะไรล่ะครับเอ้าขนาดตู้แดงอยู่บนหัวมันแท้ๆนะครับเพื่อนมันยังบอกไม่รู้เลย <laughs> ไอ้งามไส้ไอ้รอดตาปอนบางที่นี่หนักเลยนะครับท้องที่อยู่ใกล้แค่คืบแค่ศอกนะครับ โทรไปรอเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับไม่โผล่มาสักทีสุดท้ายพม่าหนีหมด <laughs> หนักเลยกูคราวนี้จับใครไม่ได้คว้าน้ำเหลวพอจะลงพื้นที่ทีถ่ายรูปกันเป็นชั่วโมงตายเลยนะครับพม่ามันก็แหมเหมือนส่งสัญญาณให้มันหรือเปล่าก็ไม่รู้มันก็กระเจิงอะพอจับได้จริงก็แค่สี่กว่าคนทั้งทั้งที่มันอยู่กันเป็นล้านตั้งแต่เหนือจดใต้ครับเพื่อนไปตรงไหนก็เจอไม่ใช่แต่ต่างด้าวพม่าเท่านั้นเขมรลาวเวียดนามก็มีไอ้ที่น่าเจ็บใจคืออะไรพอคุณไปตั้งโต๊ะฟอกขาวให้มันถูกกฎหมายมันหอบลูกจูงหลานมาเรียนในประเทศไทยล้างผ่านงบประมาณภาษีของคนไทยอีกประเทศเราเป็นประเทศกำลังพัฒนาประชาชนค่าแรงสามร้อยกว่าบาทยังไม่ถึงสี่ร้อยนะครับเพื่อนๆและคนส่วนใหญ่นะครับตามชุมชนแออัดหรือนะครับเพื่อนตามต่างจังหวัดไม่มีการไม่มีงานทำเพราะเข้าไม่ถึงแหล่งงานเอาไปให้ต่างด้าวมันทำหมดคุณดูได้จากห้างสรรพสินค้านะครับเพื่อนไอ้พื้นที่นะครับฟู้ดคอร์ททั้งหลาย มีแต่พม่าทั้งนั้นมาเป็นกุ๊กเป็นเชฟคุณคิดว่าค่าแรงเท่าไหร่ไม่ใช่ห้าร้อยนะครับต้องมีเจ็ดร้อย แปดร้อยครับเพื่อนๆไอ้ผู้ช่วยเนี่ยห้าร้อย หกร้อยครับเพื่อนทำไมไม่การงานเหล่านี้เอาไว้ให้คนไทยทำพม่ามันจบอะไรมาล่ะครับถึงให้มาปรุงอาหารให้คนไทยรับประทานอาหารของมันก็ไม่ใช่อาหารที่มีความคล้ายคลึงกับบ้านเรามันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงคุณเอาสูตรไปสอนมันหมดวันข้างหน้านะครับหรือแม้กระทั่งทุกวันนี้มันก็มาเปิดร้านเองแล้วก็มาแย่งอาชีพสงวนคนไทยตรงไหนล่ะครับที่นักการเมืองและก็ข้าราชการมันช่วยปกป้องผลประโยชน์ของคนไทยไอ้ที่ออกนโยบายว่าจะกวาดล้างเนี่ยก็เห็นมันเดินอยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองและยิ่งสี่แยกปทุมวันห้างใหญ่ใจกลางเมืองนี่แหละครับเพื่อนหรือห้างนะครับตามแนวยาวไปเลยนะครับเพื่อนพม่าทั้งนั้นนะครับเพื่อนเขมรทั้งนั้นนะครับเพื่อนทำไมรู้ไหมครับน่าเจ็บใจแม่งยืนขายโทรศัพท์มือถือสินค้าไอทีนะครับ <laughs> ตายแล้วมีแต่พม่าเนปาลไม่รู้ว่าได้รับอภิสิทธิ์อะไรนะครับยิ่งตามตลาดเนี่ยโอ้โหแขกปล่อยเงินกู้เพียบเลยสรุปคุณพี่มึงมึงจะกวาดล้างกันกี่โมงครับ <laughs> ให้งามไส้หรือจะรอให้เศรษฐกิจประเทศชาติมันชิบหายก่อน เขาขนเงินออกไปนานมากแล้วครับค่าแรงสูงๆเนี่ยทำให้เศรษฐกิจเราพังนะครับคนไทยไม่มีกำลังซื้อเพราะรายได้จากนักท่องเที่ยวไม่หล่อเลี้ยงไม่หมุนเวียนเศรษฐกิจในประเทศ ข้าราชการไม่เข้าใจเรื่องนี้พอเข้าใจได้ครับแต่นักการเมืองที่ไปออกข้อบทกฎหมายและนโยบายถ้าไม่เข้าใจเรื่องนี้ใช้ไม่ได้นะครับเพราะอะไรหลักเศรษฐศาสตร์ง่ายๆนะครับแสดงว่าคุณบริหารไม่เป็นนะครับเพื่อนๆหรือคิดได้อีกแบบหนึ่งครับบริหารเป็นแต่แกล้งบ้านะครับขนต่างด้าวเข้าประเทศเพราะได้ประโยชน์กันอยู่ไม่กี่กลุ่มนะครับ <laughs> ดังนั้นไอ้ตำแหน่งตำแหน่งบ้าบออะไรเนี่ยไม่ควรมีหรอกนะครับเพราะประเทศชาติชิบหายคุณพี่มึงมึงก็ไม่ได้ช่วยอะไรประเทศนะครับเพื่อนๆ <laughs> งามไส้ไอ้โร่ตาปอน
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองสองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง